สวัสดีค่ะ ป๊อกและมาร์กี้ช็อกตาค้างค่ะ หลังได้รู้ราคาค่าเฟอร์นิเจอร์โคตรแพง แทบจะร้องไห้ค่ะ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักมากๆค่ะ แถมยังเป็นขวัญใจของพี่ๆหลายๆคนด้วย สำหรับครอบครัวของนางเอกสาวมาร์กี้ราศรีบาเลนเชกาจิราธิวัฒน์กับสามีหนุ่มหล่อป๊อก ภัสสรกรณ์จิราธิวัฒน์ค่ะ และเป็นที่ทราบกันดีว่าทั้งสองคนมีโซ่ทองคล้องใจสุดน่ารักอย่างน้องแฝดมีก้าและมีญ่าค่ะ โดยล่าสุดค่ะในช่อง YouTube ป๊อก ภัสสรกรณ์ได้เผยคลิปช็อกแค่ค่าเฟอร์นิเจอร์โดนเป็น 10 ล้านในป๊อกกี้ออนเดอะรันค่ะ ซึ่งทั้งป๊อกและมาร์กี้ก็ได้ประชุมกันเรื่องตกแต่งบ้านและเฟอร์นิเจอร์ค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าแต่ละอย่างแพงเวอร์มากค่ะ จนหนุ่มป๊อกนั้นต้องรีบเบรก บอกไม่ต้องขนาดนั้น เดี๋ยวลูกก็ทำพัง ภรรยาพิถีพิถันเลือกอยู่คนเดียว จนสามีถึงกับแซวถามว่าสรุปผมได้เลือกอะไรบ้างเนี่ย ห้องนั่งเล่น chandelier โดนใจตรงกันครั้งแรก ส่วนโซฟาเจอราคาหลัก 700,000 เป็นต้นไป โต๊ะอีกหลังแสนอีก ส่วนห้องกินข้าวโต๊ะ 200,000 ถึง 300,000 บาทเลย ส่วนห้องครัวป๊อกเปิดให้ภรรยาได้ตกแต่งเต็มที่ เพราะพิสูจน์แล้วว่าภรรยาทำอาหารจริงจังให้สามี ส่วนห้องในส่วนของสามี ภรรยาก็ปล่อยให้ป๊อกตัดสินใจตกแต่งได้เต็มที่เช่นกันค่ะ ป๊อกถามว่าเฉพาะห้องลูกโดนไป 1.6 ล้านแล้ว จบเลยไหม ทำป๊อกกุมขมับช็อกช้ำไปอีก ทีม interior ตอบเลยว่ายังไม่จบ เพราะมีงาน prop ดีไซเนอร์อีก คุยกันตกลงต้องจ่ายเพิ่มอีก 10 ล้าน เตรียมไว้ 11-12 ล้านพอหรือยัง ก็ยังไม่จบค่ะ มาร์กี้รีบบอกเลยว่ายังมีชั้น 3 อีก และเฟอร์นิเจอร์ตรงสระว่ายน้ำ ห้องอัดเสียงอีก ไม่จบง่ายๆ รวมๆแล้วอาจจะต้องเตรียมไว้อีก 14 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ